ยอดโควิดภาค 3 ที่ทะลุจากร้อยเป็นหลักพันตั้งแต่ก่อนสงกรานต์วันนี้ 19 เมษายนยังพอค่อยยังชั่วกับการกลับมาเปิดทำการผู้คนกลับมาจากหยุดยาวสงกรานต์ทำงานวันแรกที่ลุงทำเนียบขอไว้ให้ทั้งส่วนราชการและเอกชน Work from home ทำงานอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันอีกยกโดยยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มอยู่ที่ 1,390 รายสะสม 43,742 รายรักษาในโรงพยาบาล 14,851 รายหลังเมื่อวานยอดพุ่งจาก 1,500 กว่าเป็น 1,767 เพราะเกิดคลัสเตอร์ใหม่หลายจุดแม้วันก่อนรัฐบาลโดยลุงทำเนียบจะออกทีวีเฉพาะกิจประกาศใช้มาตรการกึ่งล็อกดาวน์ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 18 จังหวัดและพื้นที่ควบคุม 59 จังหวัดไปแล้วแต่ก็ยังหยุดความแรงเร็วเก่งทนของเชื้อไม่ได้ยอดติดเชื้อเมื่อวานยังพุ่งปรี๊ดแถมเริ่มขยายสู่โรงเรียนกลุ่มเด็กเล็กแบบไม่แสดงอาการและเริ่มมีหมอหลายคนกังวลเรื่องความล่าช้าในการรักษารวมถึงการฉีดป้องกันจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์เหมือนหลายประเทศที่โคม่า ที่ก็รวมถึงประเด็นโรงพยาบาลสนามในการรองรับผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นทุกวันจน 4 โรงพยาบาลหลักของรัฐในส่วนกลางอย่างจุฬา รามา ศิริราช ราชวิถีแน่นและพีคจนต้องขอให้คนไข้โรคอื่นหลีกทางให้โควิดก่อนอย่าเพิ่งมาโรงพยาบาลช่วงนี้ โดยประเด็นเตียงไม่พอเริ่มมีการพูดถึงมากในหลายวงประชุมแบบที่ว่าแม้กองทัพจะเข้ามาช่วยจัดการก็ยังไม่พอเอกชนต้องเข้ามาช่วยเพราะมีแนวโน้มจำนวนผู้ต้องเข้ารับการรักษาหรือดูอาการจะเพิ่มมากไปกว่า 14,851 ที่ยังไม่นับรวมกับประเด็นคู่ขนานอย่างยาที่ใช้รักษาโควิดยาฟาวิพิราเวียหรืออาวิแกนที่หมอบอกว่าเหลือในสต็อกไม่ถึง 400,000 เม็ดในขณะที่ชีวิตจริงหมอต้องใช้ถึงวันละ 20,000 เม็ดเทียบกับเหลือใช้ได้ไม่เกิน 20 วันจากยอดผู้ติดเชื้อเวลานี้ที่ยอดยังพุ่งวันละพันอัพที่แม้กำลังเร่งนำเข้าอีก 500,000 เม็ดปลายเดือนเมษายนแต่ก็ยังน่าห่วงเพราะเท่ากับใช้ได้อีกแค่ 1 เดือน ที่ประเด็นคนไข้แน่นหมอพยาบาลโหลดหนักเริ่มปรากฏเป็นปัญหายิ่งมีบางโรงพยาบาลบุคลากรติดโควิดจากคนไข้ต้องกักตัวทั้งวอร์ดก็ยังลดทอนกำลังจนหลายโรงพยาบาลประกาศว่าใช้กำลังเต็มศักยภาพแล้วในการรับมือการรักษาที่แน่นอนย่อมส่งผลกระทบกับประเด็นการจัดการเรื่องวัคซีนโควิดที่ลุงตู่พึ่งกันหมอหนูออกจากวงกรรมการจัดหาวัคซีนที่กำลังเร่งจัดหาเจ้าอื่นๆนอกจากซิโนแวคและแอสตราเซเนกา เรียกว่ายามนี้หน้างานหมอหากจะให้มือหนึ่งไล่ฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เร็วกว่าโควิดคือวันละ 300,000 โดสเพื่อทันการกลายพันธุ์ในขณะมืออีกข้างหนึ่งต้องตัดยอดรักษาผู้ติดเชื้อที่พุ่งทุกวันดูทรงแล้วยากทำให้ต้องหันมาพึ่งลุงทำเนียบที่ตีเป็นโหมดความมั่นคงเรียกบิ๊กแก้วผู้บัญชาการทหารสูงสุดหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.มาหารือทั้งการตั้งโรงพยาบาลสนามสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขและการดูแลความมั่นคงในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 18 จังหวัดและพื้นที่ควบคุม 59 จังหวัดรวมถึงการดูแลสถานการณ์ความมั่นคงตามแนวชายแดนที่หนแรกจากอู่ฮั่นจีนหนต่อมาภาค 2 เชื้อนำเข้าจากเมียนมามาที่มหาชัยส่วนภาค 3 นำเข้าจากกัมพูชาที่มาจากสายพันธุ์อังกฤษมาแพร่ที่คริสตัลและเอเมอรัลด์ทองหล่อที่ว่ากันว่ามาจากลูกไฮโซ 5-6 คนที่เกี่ยวข้องกับแวดวงพนันออนไลน์ที่ตั้งเซิร์ฟเวอร์ในกัมพูชา เรียกว่าความชุลมุนวุ่นวายในการจัดการกับโควิดภาค 3 ของลุงทำเนียบจากปัญหาประเดประดังทำให้ธนาธรได้จังหวะออกมาโชว์เหนือออกมาแนะนำ4เปลี่ยนในการสู้วิกฤตโควิดระลอกใหม่โดยเสนอ 1. เปลี่ยนการจัดหาวัคซีนที่เห็นด้วยกับการไม่จำกัด 2-3 ยี่ห้อ 2. เปลี่ยนการกระจายวัคซีนที่ธนาธรบอกว่ายังไม่มีประสิทธิภาพยังฉีดได้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเพราะรัฐบาลไม่มีแผนการเตรียมความพร้อมไม่มีเป้าหมายวันเดือนปีที่ชัดเจนเพื่อให้ภาคสังคมเข้ามาช่วยได้ 3. เปลี่ยนมาตรการเยียวยาที่ยังไม่มีการคิดแต่ใช้โจทย์เก่า 4. เปลี่ยนทัศนคติผู้บริหารที่ยังมองประชาชนเป็นภาระต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ว่าตนต้องเป็นผู้รับผิดชอบประชาชนไม่ใช่ภาระการบริหารจัดการต้องเท่าเทียมกันข้อมูลต้องเปิดเผยและมีความจริงจังจริงใจในการดูแลประชาชนในภาวะที่คนไม่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะพาประชาชนไปรอด ทั้งหมดทั้งมวลต้องติดตามต่อถัดจากนี้ว่าลุงทำเนียบจะสามารถจัดการสถานการณ์หน้างานที่กดดันท้าทายทั้งการตัดสินใจในภาวะแข่งขันด้วยเวลากับการระบาดของโควิดภาค 3 รอบนี้ที่ทั้งเร็วแรงและทนทานนานที่ชัดเจนแล้วว่าปลายทางจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจแน่และระหว่างโควิดกับลุงทำเนียบที่เริ่มถูกฝ่ายค้านชี้เป้าให้ทัวร์ลงใครจะอยู่ทนนานกว่ากันจากนี้